เฮ้ย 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 เหนื่อย <laughs> เหนื่อยกว่าคนบินอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบหลังเฮกัวแล้วเว้ย <laughs> หลบหลังเฮกัวแล้วเว้ย โจโจพอทำมาผิดน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียวเสียวเสียว
ผมไม่หวาดเสียวครับผมมองกล้องอย่างเดียวครับ
เฮ้ย
หวานจริงๆ
สายพานทั้งลำครับสายพานทั้งลำ นี่
แจ็คขายเอกสามทิ้ง
นี่นะนี่นะ
เล่นกับบินเพี่
นี่นะนี่นะ
ทำแท้
วู้ เอายังไม่จบอ่ะ วู้ วู้ หางนกเพนกวินก็อย่างนี้แหละ นกเพนกวิน